คลิปนี้ก็จะมาตอบคอมเมนต์ของพี่คนนี้เขาหน่อยนะครับเขาถามมานะครับว่าตักกี่รอบนะครับ ถึงจะเข้าบุ้งกี๋อ่ะผมจะให้ดูคลิปยาวๆเลยนะครับนะเริ่มจากเลยนะฮะมีก้อนปูนอยู่ทั้งหมด 3 ก้อนนะครับ ที่เรียงกันอยู่ฝั่งซ้ายนะครับนะผมก็เลือกเอาก้อนปูนมาก้อนหนึ่งนะครับก็เขี่ยเขี่ยมาเพื่อจะหาเหลี่ยมนะ ดูเหลี่ยมก่อนนะครับว่าเหลี่ยมไหนที่มันพอตักได้นะฮะ ที่พอนั้นอ่ะตักเอาพอตักปุ๊บทีนี้กล้องโทรศัพท์ผมมันล้มนะฮะ มันล้มแต่ไอ้ตัก บุ้งกี๋แรกนี่ก็เข้าเลยนะครับนะเห็นไหมฮะ นะครับ ไม่ได้เอาคนไปหยิบใส่นะครับนะ ก็คือเข้าเลยนะ พอเข้าทีนี้กล้องผมมันถ่ายไม่สมบูรณ์นะผมก็เลยเอาวางไว้ก่อน รอบหนึ่งนะฮะแล้วก็เขี่ยเขี่ยหาเหลี่ยมนะฮะกี่นี้ไม่ได้จำเหลี่ยมไว้ซะด้วยว่าเหลี่ยมไหนนะครับผม ก็เขี่ยเขี่ยหาเหลี่ยมไว้ไปเรื่อยๆนะ คิดว่าน่าจะได้เหลี่ยมแล้วล่ะอ่ะพอได้เหลี่ยมก็น่าจะเป็นท่านี้แหละที่ได้เหลี่ยมนะก็ลองดูปุ๊บอ่ะโอเค น่าจะท่านี้แหละได้ละ นะครับ ก็อ่ะตั้งท่าไว้เสร็จปุ๊บทีนี้นะ ก็ ตักละทีนี้ก็พร้อมที่จะตักแล้วนะครั้งที่สองนะครับ ก็ ตักเลยเห็นไหมฮะ ฟึบ มันก็เข้าเลยนะฮะเนี่ย คือมันอยู่ที่เทคนิคนะครับนะอยู่ที่เทคนิค